สวัสดีครับ พบกันกับ Insight AI Brief นะครับ ก่อนรับฟังขอคิดนิดหนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออภาษีนำเข้าตัวใหม่ที่สหรัฐเคาะมาที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับไทยนะครับ จากที่เอ่อตอนแรกนี่กลัวกันว่าจะไปถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนี่ลุ้นกันมากเลยนะคะ
ครับครับ สุดท้ายได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มานี่เอ่อมันดีจริงไหม แล้วถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง แล้วทำไมทำไมถึงเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เริ่มตรงข้อสรุปก่อนเลยไหมครับ สหรัฐเคาะภาษี reciprocal tariff ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มีผล หนึ่ง สิงหา หกสิบแปด
ค่ะ ก็คือเป็นภาษีต่างตอบแทน
การต่างตอบแทนหมายความว่าเขาลดให้เราเราก็ต้องเออมีอะไรแลกเปลี่ยนให้เขาด้วยแบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นลักษณะของการเจรจาต่อรองกัน ซึ่งตัวเลข สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าเอ่อต่ำกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่เคยมีข่าวออกมาตอนแรกมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ อันนั้นน่ากลัวจริง
ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจคือว่า กัมพูชากับมาเลเซียก็ได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่าเราเหมือนกัน ซึ่งก็อาจจะมองได้ว่าเออมันมีประเด็นเรื่องการเจรจาบางอย่างก่อนหน้านี้ที่สหรัฐขอให้ช่วย แล้วทั้ง สาม ประเทศก็มีบทบาทร่วมกันนะคะ
อ๋อ เป็นไปได้ครับ แล้วพอเทียบตัวเลข สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี้กับประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนด้วยกันล่ะครับ เราอยู่ตรงไหน แข่งขันได้ไหม ได้เปรียบเสียเปรียบยังไงบ้างครับ
อืม ถ้ามองในแง่การแข่งขันนะคะ ก็ถือว่าเรายังพอสู้ไหวค่ะ คือตัวเลขเนี่ยมันใกล้ๆกับคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนามเขาโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ สูงกว่าเรานิดนึง
ค่ะ ส่วนอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์อันนี้ได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่าเราเลย
งั้นก็กลุ่มนี้ก็พอ ๆ กัน
ใช่ค่ะ คือไม่ได้เสียเปรียบกลุ่มนี้โดยตรง แต่ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ยังสูงกว่าที่เอ่อทรัมป์เคยเกริ่นๆไว้ตอนหาเสียงเรื่องอัตราพื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับจำได้
หรือแม้แต่อัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่พันธมิตรใกล้ชิดอย่างเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเขาได้กันนะคะ อันนี้ก็อาจจะสะท้อนเออระดับความสัมพันธ์ หรือผลประโยชน์ที่สหรัฐมองต่างกันไป
เข้าใจครับ แล้วอย่างลาวเมียนมาล่ะครับ
โห อันนั้นโดนสูงเลยค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของไทยนี้ก็จะอยู่กลางๆนะคะ คือดีกว่าบางประเทศ แต่ก็ยังไม่ใช่เรทที่ดีที่สุดแบบพวกพันธมิตรใกล้ชิดเขา
ครับ ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าการที่เราเอ่อเจรจาจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย มันต้องแลกมาด้วยอะไรที่เอ่อสำคัญมากๆ แน่ ๆ เลย อยากให้ช่วยลงรายละเอียดตรงนี้หน่อยครับว่าเราเสนออะไรให้เขาไปบ้างครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมานะคะ ข้อเสนอหลักๆ ที่เราใช้ต่อรองเนี่ยมีหลายด้านเลยค่ะ
ครับ
อย่างแรกเลยนะคะ คือเรื่องการเปิดตลาด อันนี้ค่อนข้างใหญ่ คือไทยยอมลดภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ครอบคลุมเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายการสินค้าทั้งหมดเลยนะคะ
โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ อันนี้คือจุดที่ต้องจับตาผลกระทบต่อผู้ผลิตในบ้านเรามาก ๆ เลยค่ะ
ครับ แล้วมีอะไรอีกครับ
อย่างที่ สอง ค่ะ คือการตั้งเป้าลดดุลการค้าที่เราเกินดุลสหรัฐอยู่เนี่ยลงให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สามถึงห้า ปี
จุดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องทำให้การค้าสมดุลให้ได้ภายใน เจ็ดถึงแปด ปี ซึ่งมันก็แปลว่าเราต้องนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อพลังงาน แอล เอ็น จี เครื่องบิน Boeing สินค้าเกษตรต่างๆ
อืม อันนี้ท้าทายมากเลยนะครับว่าจะทำได้จริงแค่ไหน
ใช่ค่ะ ท้าทายมากแล้วก็ต้องดูผลกระทบต่อดุลการค้าโดยรวมของเราด้วยค่ะ อย่างที่ สาม ก็คือ ลดอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี หรือที่เรียกว่า เอ็น ที บี นะคะ
อ๋อ พวกกฎระเบียบหยุมหยิม พิธีการศุลกากรอะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ รวมถึงพวกมาตรฐานสุขอนามัยพืชและสัตว์หรือ เอส พี เอส ด้วยก็ต้องมีการผ่อนคลายลง ซึ่งอันนี้ก็อาจจะกระทบเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยสินค้าในประเทศได้เหมือนกัน
ครับครับ
อย่างที่ สี่ คือต้องมีมาตรการเข้มงวดมาก ๆ ในการป้องกันสินค้าสวมสิทธิ์หรือ transshipment นะคะ
อ๋อ คือการไม่ให้ของจากประเทศอื่น เช่นจีนมาใช้ไทยเป็นทางผ่านส่งไปอเมริกาเพื่อเลี่ยงภาษี
หรือเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าทางอ้อมนะคะ
โหฟังดูแล้วนี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่เอ่อครอบคลุมจริง ๆ นะครับ หลายมิติมาก โดยเฉพาะเรื่องเปิดตลาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์กับลดดุลการค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะส่งผลเยอะมาก แล้วภาพรวมจริงๆแหละครับ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจต่อธุรกิจไทย มันเป็นยังไงบ้าง มีเสียงตอบรับยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ก็แน่นอนว่ามองในแง่บวกก่อนนะคะ การได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แทนที่จะเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันช่วยลดแรงกระแทกไปได้เยอะมากเลย
ครับครับ อันนี้สำคัญสุดเลย
ใช่ค่ะ มันช่วยรักษาความสามารถในการแข่งขันของการส่งออกไทยไว้ได้ระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่อาจจะเลวร้ายกว่านั้นเยอะ ภาคเอกชนอย่างหอการค้าไทย เขาก็ออกมาแสดงความโล่งใจแล้วก็ชื่นชมผลการเจรจานะคะ
ครับ
แต่แต่ความท้าทายมันก็มีอยู่จริงค่ะ อย่างที่บอกไปการเปิดตลาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย โดยเฉพาะพวกสินค้าเกษตร หรืออุตสาหกรรมบางอย่างที่เมื่อก่อนเราอาจจะปกป้องไว้เยอะหน่อย
ครับ
อันนี้ก็อาจจะทำให้ผู้ผลิตเกษตรกรไทยต้องเจอกับการแข่งขันที่เอ่อรุนแรงขึ้นจากสินค้านำเข้าจากสหรัฐ ที่อาจจะราคาถูกกว่า หรือมีเทคโนโลยีที่ดีกว่า อันนี้คือต้นทุนที่เราต้องจ่ายไปนะคะ
อืม เป็นต้นทุนที่ต้องแบกรับกันไป
ค่ะ แล้วก็การลด เอ็น ที บี เอส อย่างพวกมาตรฐาน เอส พี เอส เนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่เอ่อค่อนข้างอ่อนไหวสำหรับผู้บริโภคในบ้านเราได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีคำถามเรื่องสินค้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่เรายังปกป้องไว้อยู่ ว่ามันคืออะไร แล้วจะปกป้องต่อไปได้นานแค่ไหน ภายใต้แรงกดดันทางการค้าแบบนี้
ครับครับ
กับโครงสร้างการค้าโลกที่มันเปลี่ยนไปนะคะ
เข้าใจเลยครับ คือถึงแม้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะฟังดูดีกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เยอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าได้มาฟรี ๆ เลย คำถามสำคัญที่เราต้องคิดกันต่อจริง ๆ ก็คือ ต้นทุนที่แท้จริงของการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ทั้งระยะสั้น ระยะยาวมันคุ้มค่าแค่ไหน และภาคธุรกิจไทย โดยเฉพาะกลุ่มที่โดนผลกระทบตรงๆเนี่ย จะต้องปรับกลยุทธ์ยังไง เพื่อให้อยู่รอดแล้วก็เติบโตต่อไปได้ในเวทีการค้าโลกที่เอ่อมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ คาดเดายากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ได้ข้อมูลเชิงลึกกันไปพอสมควรเลย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้กันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ